ชีวิตของเรา เปรียบได้เสมือนกับ โทรศัพท์มือถือครับ เหมือนยังไง มาพูดลอยๆอย่างนี้ได้ไง เหมือนได้ยังไง มันจะเหมือนยังไง ชีวิตกับโทรศัพท์มือถือ สังเกตไหมครับ โทรศัพท์มือถือ ซื้อมาใหม่ๆ ทำอะไรมันก็ปรื๊ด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 คล่องแคล่วว่องไวไปเสมอ นี่คือความจริง พอใช้ไปสักระยะหนึ่ง เริ่มอืด เริ่มเปิด เริ่มเปิดไม่ได้มั่ง สะดุดมั่ง error มั่ง เป็นเพราะอะไร ชีวิตเราก็เช่นกัน เป็นเหมือนโทรศัพท์มือถือนี่แหละ อ่ะ ที่คิด ประโยคนี้ขึ้นมาได้ก็คือว่า ไม่ใช่ประโยคอ่ะ มันคือความจริงอ่ะ ที่เรียนรู้ความจริงนี้ได้เพราะอะไร เพราะว่า ใช้โทรศัพท์มือถือในการทำงานกันครับ ใช้เล่นไลน์ ทำ YouTube อัดคลิปวิดีโอ สุดท้ายพื้นที่มันก็เหลือน้อยลงเรื่อยๆ ถ้าเปรียบเสมือนชีวิตเราคือว่า พื้นที่ พื้นที่ในสมองเราก็จะเหลือน้อยลงไป แล้วก็โอกาสดีๆ ก็จะน้อยลงไปด้วย โอกาสที่จะทำเรื่องดีๆ ทำให้ชีวิตมันเปลี่ยนแปลง มันก็จะลดน้อยลงไปด้วย ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น อย่างโทรศัพท์มือถือ ถ้าเราดูกันจริงๆนะ ที่มันเต็มๆเนี่ย ที่มันเต็มๆเนี่ย ไลน์อันดับแรกเลย เก็บทุกสิ่งทุกอย่าง เก็บไว้ไม่ยอมลบ ห้องไหนส่งอะไรมาเก็บหมด เก็บหมด เก็บ เก็บ คือไม่มีการ ลบข้อมูลในการแชท ยิ่งถ้าเป็นรูปภาพด้วย โอ้โห มันกินพื้นที่มากมายมหาศาล เพราะอะไร เพราะเราตัดใจลบมันไม่ได้ไง เรากะว่าวันหนึ่งเราจะย้อนกลับไปดู เพราะฉะนั้น ไอ้เรื่องที่ส่งมามันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ก็เก็บไว้หมด ให้รกห้องไปหมด อย่างผมเนี่ย อย่างออสเองเนี่ย ก็คือที่ทำก็คือว่า ถ้าอันไหนเห็นว่าดีนะ ดีสำหรับเรานะ กับคนอื่นเราไม่รู้ ดีสำหรับเรา แล้วก็ดีกับคนโดยรวมส่วนใหญ่ ก็จะโน้ตเอาไว้ โน้ตเอาไว้ครับ แล้ววันหลังก็กลับมาดู ถามว่าได้ดูไหม ไม่ได้ดู ไม่ค่อยได้ดูด้วยซ้ำ แต่ก็โน้ตไปไง แล้วก็ นี่คือความจริง และในความจริงที่เราตัวเราเองเหมือนโทรศัพท์ก็คืออะไรครับ เราเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้หมดเลยครับ สุดท้ายก็เกิดความท้อถอย เกิดความท้อแท้ในชีวิตว่าสังคมทำไมมันย่ำแย่ขนาดนี้ เราโทษนู่นโทษนี่ เราโทษครับ เอาในความเป็นจริงเรานี่แหละโทษ แต่ไม่เคยโทษตัวเองเลย ชีวิตเราเราเป็นคนเลือกเสมอนะครับ นี่คือความจริง เพราะฉะนั้นอะไรที่ดี เก็บไว้ อะไรที่ไม่ดีปล่อยผ่าน อะไรที่มีโอกาสเข้ามาไขว่คว้าเอาไว้ ดูว่ามันสมเหตุสมผลไหม มันเข้ากับเราไหม เราเข้ากับอันนั้นได้ไหม ลอง ลองทำ ลองศึกษาข้อมูล ลองดู เนี่ย เหมือนซื้อ ซื้อ ซื้อ ซื้อโทรศัพท์มือถือใหม่นั่นแหละ นั่นคือโอกาสอันดีที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ดีก็ลบทิ้งนะครับ ลบทิ้งมันไป ไม่ต้องไปจำมัน ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องเอามาคิด บางคนคิดท้อถอย ท้อแท้กับชีวิต ฉันทำไมเป็นอย่างนั้น ฉันทำไมเป็นอย่างนี้ ฉัน คนนั้นทำไมไม่ทำอันนี้ให้ฉัน ทำไมคน ลบไปหมด สุดท้ายก็มันก็เสียสุขภาพ เจ็บป่วย เป็นเรื่องปกติ อย่างชีวิตเราไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้นะ แต่ถ้าโทรศัพท์มือถือมันเต็มจริงๆ มันไม่ไหวจริงๆ มันตกรุ่นจริงๆ เราก็ยังซื้อเครื่องใหม่ได้ ถ้าเรามีตังค์ อ่ะ ฝากไว้ให้คิดครับ